แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน
ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ไปจนถึง สิบสอง สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ เป็นช่วงเวลาที่ จะออกเดิน ทางจากวัดต่างๆไปยังสถานที่ที่เราจะไปข้างหน้า บางบางวันก็ หกกิโลบ้าง บางวันก็สิบกิโลบ้าง ก็ถือว่าเป็นการฝึกความอดทนแล้วก็ ฝึกเรียนรู้ว่าการเดินโดยที่เราไม่ต้องมีสัมภาระอะไรมากมาย ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธุดงค์อีกทางหนึ่งหนทางหนึ่ง
อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วลองลอยแรงลมโบก พออาบโชคตกลงกลางทะเลใจ
ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกา ก็จะให้นักเรียนได้พักผ่อนก่อน ให้ภิกษุสามเณรที่ ร่วมเดินธุดงค์ด้วยกันได้พักผ่อนตามอัธยาศัย ในการจัดก็จะมีที่พักตามกลุ่มตามสถานที่ต่างๆกันไป แล้วก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ก็จะให้สัญญาณระฆัง เพื่อให้รวมตัวกันแล้วก็ ก่อนจะทำวัดเย็นก็จะมีการเดินธุดงค์เดินเดินจงกรมกันก่อน เดินจงกรมไปยังที่ต่างๆภายในบริเวณวัด แล้วก็ สิบแปดนาฬิกาก็จะร่วมกันทำวัดเย็น เจริญพุทธมนต์ทุกๆวันก็จะมีการเจริญพุทธมนต์แล้วก็บำเพ็ญสมาธิ ไป จนถึงเวลายี่สิบสองนาฬิกาโดยประมาณ
ใจเพ้อฝัน
ก็จะพักผ่อน
คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วลองลอยแรงลมโบก พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกาล
วัดสว่างมโนบ้านหนองยาแพรก ซึ่งวัดนี้ ถือว่าเป็นวัดที่กำลังพัฒนา เพราะว่าใน ช่วงเดือนเมษา ก็จะมีการผูกพัทธสีมาที่วัดนี้
วันนี้เป็นการเดินธุดงค์ ของพระภิกษุสามเณรโรงเรียนวิเวกธรรมวัดธาตุ เป็นวันที่สอง จาริกมาที่วัดสว่างมโนบ้านหนองยาแพรก การปฏิบัติการเดินครั้งนี้ไม่มีปัญหาอุปสรรค มีแต่ความราบรื่น อุบาสกอุบาสิกาให้การอุปถัมภ์เป็นอย่างดีเยี่ยม การประพฤติวัดปฏิบัติของพระภิกษุสามเณรในสถานที่แห่งนี้คืนที่สองนี้ เป็นการปฏิบัติ อย่างมีผล เป็นประโยชน์ มีกำลังใจทั้งครูบาอาจารย์และก็นักเรียน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอุปถัมภ์ ของ ญาติโยมของผู้ให้การอุปถัมภ์นั้น รู้สึกว่าดีเยี่ยม ได้รับกำลังใจจากทุกๆฝ่ายจึงขอประกาศอนุโมทนาขอบคุณ ขอบคุณคณะเจ้าภาพขอบคุณคณะกรรมการหมู่บ้านขอบคุณ คณะครูบาอาจารย์ที่เอาใจใส่ และก็การปฏิบัติครั้งนี้คาดว่าจะได้ผลตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกประการจึงขออนุโมทนาขอบคุณไว้ณโอกาสนี้วัดสว่างมโนจะอยู่ในความรู้สึก ของพระภิกษุสามเณรผู้ได้เข้าปฏิบัติในครั้งนี้โดยทั่วกันขออนุโมทนา
หลวงพ่อดีใจหลาย ที่ลูกพระลูกเณร เพิ่นได้มา สร้างบุญในไทบ้านน้ำนะ ไทบ้านกัน ได้ยกย่องสรรเสริญ บางคนเกิดมาก็หัวก็เห็นพระเณรมาหลาย เพิ่นก็ภูมิใจในโตของเพิ่นที่ได้ทำบุญ หลายๆรูป เพิ่นบ่เคยได้ทำบุญหลายรูปจักเทีย ตกมาปีห้าสาม ท้ายๆปี เพิ่นก็เลย ซุ่มญาติโยมมันก็เลยว่า โอ้ยหลวงพ่อไอ้บุญวัดบ้านเฮาปีนี้มันคือหลายแท้ อานิสงส์มันคือคักแต่วัดบ้านเฮาซั่น ญาติโยมบอกหลวงพ่อฟังเนาะอันนี้คือความของญาติโยม แต่ความของหลวงพ่อนี่ หลวงพ่อมาอยู่นี่ สิบสามปี ก็หัวก็เห็นพระเณรเขามา พักในวัด ปีนี้ล่ะ มาอยู่โดนๆเขาก็เห็นปีนี้ แล้วก็ภูมิใจหลายละหลวงพ่อก็ได้ พ่อได้เป็นเจ้าอาวาสไม่ก็มีพระ เณรเขามาพักอยู่ในวัด มาพักกระบอนมาพักธรรมดา มีสวด หลายๆอย่าง ให้เป็นอานิสงส์แก่วัดอานิสงส์แก่บ้าน
ครับ ก็ในฐานะผมเป็นผู้นำหมู่บ้านนะครับขณะนี้ เห็นเพิ่นมา ทำกิจกรรมนะครับออก ถือว่ามาให้บุญมาให้โอกาสญาติโยมก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่เห็น ควรที่เอาเป็นเยี่ยงอย่างส่วนที่ มีความภูมิใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เพิ่นมา ปักปฏิบัติธรรมอยู่วัด สว่างมโนซึ่งเป็นวัดของหมู่บ้านหนองยาแพรกนะครับ
ครับ เท่าที่ เห็น พระภิกษุสามเณรมา ให้บุญ กับพี่น้องชาวบ้านหนองยาแพรกนะครับรู้สึกมีความดีใจมีความภาคภูมิใจเป็นบารมีเป็นบุญญาบารมีของชาวบ้านที่ได้มีโอกาสได้ให้ทาน นะครับ ซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ชาวบ้านมีความภูมิใจ ครับดีใจหลาย <laughs>